นี nice so like, oh, ่คะขวไ่หรออยู่แล้ว่าจะช่ญ่ก่องไ่นสนาขอบคุณค่ะใช่ค่ะอยก้ออะไแค่ไหนแล้วเราไปบังแม่อุ้ยกระปน่ารักเลยอะคะไค่แต่คุณพ่อเลยหรอถอดเลยชอบชอบแต่ว่าจะจะซื้อจ้าขอซื้อจ้าโอขอบคุณค่ะขอ้ยให่แค่แล่ะลิ่งแลออยากได้กระปงข้างหน้าจะถอดเลยนะจ้ขนค่ะมาก็เปคแน่ารก็เอาไปเลย ราคาพิเศษตัวไหนอัี้ี้มสีส้มอาจจะสีส้มมิสีเฉียไมเขาไมาแข็งแบบมันต้องสองตัวสามร้อยพันบาะเองหน่อยพันบาทเองัน้าทเองหน่อยะคดนะห้าดทุนนะ